ผมเชื่อเป็นอย่างมากว่าหลายๆบ้านจะต้องติดกล้องวงจรปิดไว้ที่บ้านเพื่อความปลอดภัย ผมเข้าใจถูกใช่ไหมครับ แต่มันจะเป็นยังไงล่ะ หากกล้องมันดันจับภาพสิ่งที่เราไม่พึงปรารถนามากที่สุด และสิ่งสิ่งนั้นมันอยู่ในบ้านของคุณครับ นี่คือเรื่องเล่าของชายคนหนึ่งที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดภายในห้อง และเจอสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ในบ้าน หลังจากที่เขาเห็นรูปเขาไม่กล้ากลับบ้านหลังนั้นอีกตลอดชีวิตครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องของคนที่ชื่อว่าต้นครับ เขามีอายุ 32 ปี พนักงานสาย digital marketing ครับ เขาอยู่คอนโดเพียงลำพังติดกล้องวงจรปิดแบบ Wi-Fi เอาไว้เพื่อความปลอดภัยครับ ถือว่าเป็นเรื่องปกติมากๆที่ทุกบ้านก็ต้องมีเช่นเดียวกัน เพราะกล้องวงจรปิดนั้นสามารถช่วยเราได้หลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นการขโมย การหาว่าระหว่างที่เราไม่อยู่มีใครอยู่หรือเปล่า แต่กล้องดันจับบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเรื่องเหนือธรรมชาติครับคุณต้นได้เล่าว่าเขาอยู่คอนโดชั้น 6 เพียงลำพัง และในระหว่างชั้นนั้นไม่มีใครอยู่เลยสักคนครับ แต่ตัวของคุณต้นก็ไม่ได้ติดใจอะไร ก็ถือว่าดี เพราะว่ามันเงียบครับ และมันก็ตรงตามสไตล์ที่เขาต้องการอยู่เป็นพอดีครับ ทุกอย่างติดตั้งบนระบบ iCloud สามารถเช็คผ่านมือถือได้ตลอดเวลา และก็แน่นอนครับ ส่วนใหญ่คนที่ติดกล้องวงจรปิดจะไม่ดูย้อนหลังจนกว่าจะมีเรื่องบางสิ่งบางอย่าง จนในวันหนึ่งครับคุณต้นทำงานอยู่ที่บ้านตามปกติเลยครับ ทุกอย่างไม่มีปัญหาฮะ แต่ดันลืมปิด Wi-Fi ครับ ดังนั้นกล้องก็เลยอัดคลิปขึ้นที่ iCloud โดยอัตโนมัติ เพราะคุณต้นได้ตั้งค่าเอาไว้ เพื่อที่ว่าเผื่ออยู่นอกบ้านก็จะได้มองและเห็นเช่นเดียวกันครับ ในตอนกลางวันคุณต้นไถมือถือตามปกติครับ เล่นแบบไม่มีปัญหาอะไรแต่อย่างใด แต่ว่าระหว่างช่วงที่เขาพักทำงาน ดันมีการเคลื่อนไหวผิดปกติตอนตี 3ก็คือเมื่อคืนนั้นเองคุณต้นงงอย่างมาก เพราะเมื่อคืนก็หลับสบายดีนี่ ไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรเลย แต่หลังจากที่เปิดคลิปคุณต้นถึงขั้นช็อกเลยทีเดียวครับ เพราะในคลิปคือห้องนอนของคุณต้น ใช่ครับ มันคือห้องห้องเดิมทุกอย่างมันคือห้องของคุณต้นครับ แต่ดันมีคนยืนหันหลังอยู่ในกล้องนั่นเองครับ ตอนนั้นคนที่ยืนเหมือนกับคุณต้นอย่างมาก สูงเท่ากัน ทรงผมเหมือนกัน การแต่งตัวไม่ต่างกันเลยฮะ และค่อยๆหันหน้ามาทางกล้องแต่เนื่องจากคุณต้นไม่กล้ามอง ดังนั้นเขาเลยหันหน้าหนีและปิดคลิปนั้นโดยทันทีครับ ถึงแม้ว่าตาจะไม่ได้มอง แต่ดันมีเสียงหลุดลอดออกมา นี่บ้านของฉัน นายมาอยู่ได้ยังไง หลังจากที่คุณต้นได้ยินเริ่มขนลุกหนักเข้าไปอีกครับ เพราะคุณต้นจำได้ว่าเมื่อคืนหลับนอนสนิทไม่มีปัญหา แถมเสียงพูดนั้นคุณต้นก็ยังไม่ได้ยินด้วยซ้ำ แล้วเป็นใครกันแน่ล่ะที่ทำแบบนี้ได้ในตอนแรกคุณต้นไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องผีหรือเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติหรือแนวหลอนครับ ดังนั้นคุณต้นก็เลยรีเซ็ตระบบลบทิ้งทั้งหมด จากนั้นได้ทำการตรวจสอบห้องนอนของตัวเองและกล้องทุกตัว ไม่มีอะไรผิดปกติครับ แน่นอนว่าคุณต้นรู้สึกปลอดภัยเป็นอย่างมาก แต่ก็ยังค้างคาใจอยู่ดี เพราะว่าตอนตี 3ใครกันนะที่ยืนอยู่ ในวันถัดมาครับ คุณต้นได้เล่าให้เราฟังว่า คุณต้นเปิดคลิปย้อนหลัง เพื่อดูก่อนคืนคืนนั้นมันมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า สิ่งที่กล้องจับได้ ตัวของคุณต้นกำลังนอนอยู่ที่โซฟา แต่มันดันมีภาพอีกคนหนึ่งที่ยืนเป็นเงาอยู่ในมุมห้องครับ และกล้องก็จับตลอดเวลาด้วย ทั้งคืนเงานั้นไม่มีการเคลื่อนไหวแต่อย่างใด แต่คุณต้นมั่นใจเป็นอย่างมากว่าเงาเงานั้น มันมีอยู่จริงๆ หลังจากคลิปนั้นคุณต้นตัดสินใจย้ายออกโดยทันทีครับ เพราะเขามั่นใจได้แล้วว่า ภายในบ้านทุกอย่างมันปกติแทบทั้งหมดเลยฮะ และก็เป็นที่แน่นอนแล้วคุณต้นคิดและพูดกับเราว่า เงานั้นยังไงไม่ใช่มนุษย์ 100% คุณต้นได้เล่าต่ออีกสักเล็กน้อยนะครับว่าก่อนที่เขาจะลบคลิปนั้นออก มีคลิปล่าสุดอยู่ คุณต้นไหนๆก็จะออกจากห้องห้องนั้นอยู่แล้ว ดังนั้นอย่างน้อยก่อนที่จะออกเอาให้มันชัดเจนเถอะวะว่ามันคืออะไรกันแน่ พอเปิดคลิปไปดูนะครับ กล้องมันดันสั่นครับ พอสั่นได้สักพัก มีเงาดำครับกำลังลากอะไรบางอย่างอยู่ที่มุมกล้อง ดังนั้นกล้องก็เลยมีการสั่น แล้วภายในเสียงนั้น พูดต่อมาว่า นี่คือห้องของกู คุณต้นเลยตัดสินใจย้ายออก หลังจากที่คุณต้นได้ยินนะครับ ในท้ายที่สุดคุณต้นก็เลยตัดสินใจได้ทุกอย่างว่าเขาจะไม่อยู่ในห้องห้องนั้นอีกแล้ว และเขาจะไม่ถามหาด้วยครับว่าห้องห้องนั้นมันเคยมีอะไรอยู่กันแน่ คุณต้นก็เลยถามกลับกับผมมาว่า แล้วคุณล่ะมั่นใจได้ยังไง ยิ่งสำหรับบ้านที่ไม่มีกล้องด้วยอาจมีบางสิ่งบางอย่าง อยู่ในบ้านของคุณก็ได้ แค่คุณไม่มีกล้องเพื่อจับมันไว้ แต่ถ้าหากบางบ้านมีกล้องวงจรปิด พวกคุณเคยเช็คกันบ้างหรือเปล่า ว่าภายในบ้านมีคนอื่นนอกจากคนในบ้านอยู่กันบ้างหรือไม่ และนี่คือคำถามที่คุณต้นฝากไว้ก่อนที่จะจบคลิป หวังว่าเพื่อนๆจะกลับไปดูกล้องวงจรปิด หรืออาจจะติดกล้องวงจรปิดเพื่อจับบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในบ้าน โดยที่สิ่งนั้นอาจจะไม่มีชีวิตอยู่แล้วก็ได้ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของคุณต้นครับ